วาสนาของโบ โอ้ ได้แต่มอง ลองขี่ดูต้อง ของเขาไม่ใช่ของโบ นะมีการยืดออกมาให้ด้วย
อ่ะ
อ่า โ
อ๋อไลฟ์สดเลยไง
อ้นี่นี่นี่เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่เอ
เออ ไลฟ์สดเลยไงอ๋อ
อ ไลฟ์สดไลฟ์สดไม่ไม่เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ในช่อง YouTube
อ๋อลง YouTube อ๋อได้ได้ได้
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อ่าพามาขับอ่าขับลองก่อนปะ
อื มโอ้ โหลาหมาเห่าวาสนาไม่ถึงอะโบอะโอ้ย เกียร์
มาปะ เดี๋ยวลง
ต้องรัดด้วยเหรอของพี่โบ๊ทรัดป่ะ
พี่โบไม่ต้องครับผมมีตัวล็อกละ อ่า
ดูข้างหลังนะดูข้างหลัง
หลัง
อันนี้อันนี้เจ้าของรถนะ
อ๋อ
อืม อันนี้ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
อ๋อใช่ครับ
ของจีนใช่ไหมเนี่ย
ของจีนครับ บี วาย ดี
เท่าไหร่คันเนี้ย
มันเบ็ดเสร็จแล้วล้านห้า
ล้านห้า
ใช่ครับนะอันนี้ล้านสี่ห้า
ล้านสี่ห้าโอ้ยตายแล้วไปทำมาหากินแล้วแล้วซื้อสดด้วยเอ้ย
แล้วก็ซื้ออะไรเพิ่ม
ดีเทะ เออไม่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
อ๋อใช่มันจะ
เงียบกริบ
เดี๋ยวพาพี่โบไปลองตรงนี้ดีกว่าไป
เออลองลองดูก่อน
ไปไปไป
เขาว่าเร็วที่สุดเหรอคันนี้
ไม่ไม่ถ้า อันนี้มันตัวพรีเมียมพี่โบ
อ๋อตัวพรีเมียมไม่ใช่ตัวท็อป
ตัวท็อปมันมันมันเร็วแต่แบตมันจะได้น้อยกว่า
อ๋อ
อันนี้ได้หกร้อยกว่าโล
โอ้โหโอ้โหอัตราเร่งสุดยอด วืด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  แล้วดูตรงไหนอะแบตอะ
นี่ไง เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่
ชาร์จนานไหม
ชาร์จเหรอ ประมาณ <coughs> ประมาณสัก จริงๆชั่วชั่วโมงนึงก็อยู่แล้ว ชาร์จอืม
เหรอ
ชาร์จชั่วโมงนึงก็ได้เยอะละ
วิ่งถ้าชาร์จเต็มวิ่งได้กี่กิโล
มันบอกว่าหกร้อยกว่าโลอ่ะหกร้อยห้าสิบ
โอ้ไปไปกรุงเทพได้เลยเนี่ย
ไปกรุงเทพได้แต่ขับต้องไม่เกินนี่นะ
อืม
ขับอย่าเกินแบบไม่เกินร้อยยี่อ่ะได้อยู่แต่ถ้าเกินมันระยะทางมันจะลดลง
อืม แล้วนึกยังไงเล่นรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม ยังไง
ฮะ
ลองเลยลองเลย
อ๋อลองเลย
ลองเลยครับ
โอ้ลูลามาเห่าพ่อแม่พี่น้อง
อือฮึ
ของเขานะไม่ใช่ของโม่ ของคนนี้
มาเลย <laughs> เอาไป
เออ
โอเคสวัสดีครับ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหวัดดีด้วย
อือฮึ
เป็นโควิดป่ะเนี่ยไอไอเนี่ย
อ่ะหายแล้ว
อ้าวจิบหายแล้วเป็นเหรอเนี่ย
<laughs> หายแล้วนานแล้วนานแล้ว
โอ้ตกใจหมด โอ้มีเพลงฟังด้วยอะ
เองเอง
มอนอคึกคืนมากถนนโล่งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวพาพี่โบไปลองทางตรง
เออ อัตราเร่งหนึ่งถึงร้อยนี่ กี่วิ
ประมาณห้าวิป่ะห้า
ห้าวิเหรอ
อืม
ทดลองมาแล้วเหรอ
นะ
นี่คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโหมดโหมดอันนี้จะเป็นโหมดแบบ
อ๋อ
โหมดให้ขับ
หมดสปอร์ตใช่ไหม
โหมดสปอร์ตโหมดอะไร ลองทางนี้เนี่ย
นะ จะลองทางตรงให้ดูนะครับผมอ่า
ลองทางตรง
ไม่ธรรมดา
รอโล่งๆหน่อย
แสดงว่าเคยไปอ่านมาแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เหมือนมันจะลอยครับผม โอ้โหแฟงโอ้โหทำไมมันแรงเงี้ย โอ้แรงมากนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
อืม
เบาหวิวเลย ล้านห้า กี่แรงม้าเนี่ย
สามร้อยสิบสามป่ะเห็นบอก
โอ้โห
อืม นะ
อืม
เหลือ
อืมโอ้โหแบงค์สุดยอดอ่ะ
มันมันมันหวิวนิดนิด
ฮะ
มันหวิวนิดนิด
โอ้โห
แต่ถ้าตัวท็อปมันจะวืดกันนี้
เหรอ
อืมมันจะเหมือนแบบวืดเลยอันนี้มันก็แบบอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แบบวืดนิดนึง
โอ้โห ใครได้นั่งตรงนี้แล้ว เหมือนอยู่ยานอวกาศอะเบาหวิวเลยอะ
นะครับ
ต่อไปกรุงเทพนี่ไม่เกินสองชั่วสามชั่วโมงแล้วปะ
อืม
เอาวิ่งอย่างนี้นะ
ครับแต่แบตหมดก่อน
เนี่ยเออแบตหมดก่อนใช่ไหม เนี่ยเนี่ยไปละโอ้โห ความรู้สึกอยากให้มานั่ง อืม
วีดเลย
อืม
หัวโล่งแล้ว
โอ้
วนกลับก่อน มาละมาละ
ย โอ้ท่านนกมาด้วยเนี่ยมึงเอ้ยกรี๊ดเลยนะเนี่ย อ๋อ เอ้าเคยมาแถวนี้เหรอ
นะ เนี่ยมันปิดไปแล้วร้านกาแฟ
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเวตาลนะมันปิดไปแล้วพี่
อ๋อเวตาล
อืมผมวนรถกลับ
อ๋อเวตาลอยู่นี่
อืมเวตาล
อ๋อเวตาลอยู่นี่
เวตาลอยู่นี่ เนี่ยมีเป่าตูดแล้วเดี๋ยว
อ้าวมีซันลูปด้วยเหรอ
มีซันรูฟครับ
เอาเปิดซันลูปให้ดูดิ <laughs> โอ้เพิ่งเห็น
ใช่
โอ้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 
แต่ผมไปติดฟิล์มทึบไง
เอาเอาติดฟิล์มทึบเหรอ
อืมใช่มันก็เลยไม่ค่อย
เอาแต่เปิดได้ไหม
ไม่ได้มันเป็นกระจกเฉย
อ๋อไม่ได้ อ๋อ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  อ๋อนึกว่ามีซันลูปด้วย
ๆมีนี่ด้วยนะพี่บอก
หมดอะไรนี่หมดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าตูดให้
ฮะ
นี่ตัวเดี๋ยวเป่าตูด เนี่ยเย็นตูดเย็นตูด
โอ้มีพัดลมเป่าตูดด้วยโอ้โห ตายตายตายพ่อเอ้ย
เย็นเย็น
โอ้มีโหมดพัดลมเป่าตูด
อืม อันนี้ก็จะเป็นกล้อง
เอาเอาเอาดูระยะดิ หนึ่งถึงร้อยยังไงเอาดิ
อืม
เอาดิ เหยียบเลยกำลังทำนี่โอ้โห
พอก่อนพอก่อน
โอ้โห อันนี้คือเราแล้วตรงนี้มันขึ้นเพราะอะไร
นะ อันนี้มันเป็นกล้อง
เอากล้อง
กล้องดู
ถนนจริงอะนะ
ใช่ถนนจริงเลย กล้องก็จะ
โอ้
ครับ
อืมอืม
อืม อันนี้ดูกล้องแต่ละมุม
เออ
อันนี้สามมิติเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ปกติ
เออ อืม
อืม
ยี่ห้ออะไรนะลืมที่ ยี่ห้อรถแล้ว
B B ซิลซิลเขาเรียกซิล
แล้วแล้วไอ้ที่ตัวย่อมันข้างหน้า
บี วาย ดี ซิล
อืม โบนั่งรถใครโบไม่เคยจับอันนี้อย่างนี้มาก่อนเลยนะบอกไว้ก่อน นี่โบจับนะเนี่ยนะ แสดงว่ามันแรงมากเลยเนี่ย
อ่า
อย่าไอดิ
อือหือ
โควิดมาแน่เลยไป
พี่โบร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะ
หา
มีคาราโอเกะให้ร้องด้วย
โอ้โห
แต่ต้องไปซื้อใหม่
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่มาร้อง
เอาซื้อไม้ไม้ไม้
อืม
บลูทูธเหรอ
อ่าอ่าไมค์ติดไมค์ติดรถอ่ะผมก็ไม่แน่ใจมันจะเป็นไมค์มา
เออ เชื่อมต่อได้ใช่ไหม
ใช่ร้องเพลง
โดยไม่ต้องมีสายนะ
ไม่ไม่ต้องมี
เออ
ร้องเพลง
เออ
เป็นนะ เลือกเพลงได้
เออ โอ้
อืม
อ๋อดูหนังก็ได้
ดูได้ครับ
อืม
ดูหนังได้แต่ต้องไปซื้อกล่องต้องไปทำอีกที
อ๋อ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 เข้าใจละ เออ ชื่นใจ
พี่โบปรับนี่เลย อันนี้ก็จะปรับแบบว่าปรับ
ปรับได้ด้วย เออ
แอร์พี่โบอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยลองใช้มือปรับดูได้
โอ้ ไม่ธรรมดา
แล้วก็ระบบขับ ระบบขับมันก็เลี้ยวให้
ขับอัตโนมัติได้ด้วยเหรอ
อืมนะอ่ะครับ
อืมอ๋อออกนอกเลนนะนะ
อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ
อ๋อ
ดูว่ามันจะได้แบบ
อืม
เนี่ย
อืม
ครับ
อ่ะ
เพิ่มความเร็วได้
อ่าอ่า อ๋อ
ปรับมาให้เลี้ยวให้
อ่า
แต่แต่มือต้องจับนะต้องจับ
อ่ะ มือต้องจับไปหน่อย
จับบ้าง อืม
นี่ระบบขับเองอัตโนมัติ
อืม
เออ ไปโบจะไปขายของต่อแล้วหาเงินก่อน
มา นี่ละ
อ่ะ
มา
โอ้ ได้นั่งแล้วสบายแล้ว รถไฟฟ้า ว่ากันไป เดี๋ยวโบลง YouTube นะ
อ๋อได้ได้
อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโบ้นกด้วยนะครับผม
อ๋อทำ YouTube อ่าโอเค
ฝากไว้หน่อย
ลง YouTube อ่ะ YouTube
YouTube ครับผม
ไปลง YouTube Short ดิพี่บอก
YouTube Short ได้ไหมมันนี่มันยาวอ่ะ นี่สิบสองนาทีอ่ะ
เออต้องตัดตัดให้มันสั้นๆอ่ะคนจะดูเยอะ
เออ เอาสิบสองนาทีลงก่อน
อืม
เพื่อเขาจะ อันนี้มันการพรี
อ๋อ
present เกี่ยวกับ รถ
รีวิวรถไง
ไฟฟ้านะ
อ๋อ
โอ้ย วาสนา โอเค ได้นั่งแล้ว จอดจึ๊บ เปิด
เปิดได้เลยเปิดอีกทีนึงเปิดอีกทีนึง
ได้เลย
อ่าโอเคได้ละ เปิดออกมา
โอเค โอ้